สวัสดีครับ มื้อนี้เฮาสิมาหาวัตถุดิบไปเฮ็ดเมนูเนาะครับผม นี่จะเป็นหอยเชอรี่นะครับผม อยู่หนองธรรมชาติบ้านผมเองนะครับผม เฮาก็มาเก็บ พอดีมื้อนี้เป็นมื้อฝนตกนะครับ หอยก็สิขึ้นมาริมฝั่งค่อนข้างหลายจักหน่อยนะครับผม เฮาได้วัตถุดิบมาแล้ว เฮาก็จะมาต้มนะครับ ก็จะมีลูกน้อยลูกใหญ่ ผสมกันไปครับผม ต้มพอฝาเปลือกมันหลุดออกนะครับ เฮาสิบ่ต้มสุกหลาย เพราะว่าเดี๋ยวมันจะแข็งนะครับ มาแกะออกจากเปลือกครับผม นี่เฮาแกะก่อนนะครับ เฮาค่อยเอาตา เอาไข่ เอาไส้ออกทีหลังนะครับผม นี่ครับ แกะเรียบร้อย เฮาก็จะได้ล้างทำความสะอาด ก็มาทำการปรุงกันเลยครับ เริ่มจากใส่ข้าวคั่วครับผม ตามด้วยพริกผงครับ เกลือเล็กน้อยครับผม ผงชูรสครับ ตามด้วยน้ำปลาครับ แล้วก็มะนาวนะครับผม นี่เฮาสิใส่มะนาวสด จะได้ของกลิ่นหอมแล้วก็รสเปรี้ยวธรรมชาตินะครับผม คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันครับ จากนั้นก็ใส่ผักนะครับ เป็นต้นหอมผักชีรวมนะครับผม เสร็จเรียบร้อยครับ กับเมนูก้อยหอยครับผม จากนั้นเราก็ได้วัตถุดิบมาหลาย เราก็เลยเฮ็ดอีกเมนูหนึ่งนะครับ จะเป็นซีฟู้ดอีสานนะครับ ได้หอยมาก็มาต้มแกะเปียกออกนะครับ จากนั้นก็เอาน้ำจิ้มซีฟู้ดราดเลยครับผม จะเป็นกับข้าวก็ได้ กับแกล้มก็ดีนะครับ ช่วงหน้านี้หน้าฝน หอยก็มีแต่ตัวอ้วนๆ ครับผม มื้อนี้กับเมนูหอยๆ เนาะครับ จั่งใดก็ฝากติดตาม ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ ให้ผมแหน่เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆ ไปครับผม ขอบคุณครับ